หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม คลิปนี้ก็จะมาพยากรณ์อากาศ สำหรับทางภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมในช่วงเช้า ก็คือตั้งแต่ เป็นการพยากรณ์อากาศของประจำวันที่ ก่อนอื่นเรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศแบบ กราฟิก ของทางกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็มีการแจ้งเตือน ให้ประชาชน ในบริเวณ ดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงอันดามันและธานีสกลนคร นครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์มุก ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามดู การ พยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เลื่อนมาทางภาคตะวันออก ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ผมและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ช่วงต้นๆก็จะมีรวมไปทุก นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมแล้วก็ข้อมูลจากทาง windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการ แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หก นาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมประเทศไทยเราก็มี พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มีพื้นที่ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองเพราะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้ก็คือจังหวัดลำพูน กำแพงเพชรพิจิตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อมาเราเลื่อนมาทาง ภาคกลาง กันครับผมสำหรับทางภาคกลางก็มีพื้นที่ คือจังหวัดลพบุรีกับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงเวลา หกนาฬิกา หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น ก็มีจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยคือจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและจังหวัดระยองนะครับผมส่วนสระแก้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้นั้นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก แต่ก็จะมีสองจังหวัดทางฝั่งอันดามันคือจังหวัดระนองกับจังหวัดพังงาที่เป็นจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนม ชุมพรระนองและจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลุ่มเมฆชั้นสูงนั้นก็ปกคลุม เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนนะครับผมสำหรับกลุ่มเมฆชั้นสูงนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดย ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น แล้วแต่ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม เรามาติดตามการแจ้งเตือนภัยของทางภาคเหนือกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประจำวันที่สี่ กรกฎาคมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับลำปาง อุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตร เพชร ครับผม แล้วก็มีสามจังหวัดที่อยู่ใน ที่คาดกันว่าจะมีฝนปานกลางจังหวัด ลำพูนจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนวันที่ห้านั้นก็คาดการณ์ว่า มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากเวรเดิมก็คือจังหวัดเชียงรายจังหวัด พะเยาจังหวัดน่านนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือสีเหลือง ก็ไล่มาตั้งแต่จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ วันที่ห้าก็มีสองจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ ฝนตกปราคมนะครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นเราก็ควรติดตามกันต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการแจ้งเตือนข้อควรระวังของทางภาคก็คือ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกษตรกรก็ควรเตรียมการกันความเสียหายที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตรนะครับผม โดยเฉพาะไม้ผลนะครับช่วงนี้ ลำไย อาจจะหักนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากกำลังจะเก็บเกี่ยว สำหรับลำไยแถวจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนเชียงรายนะครับผม คาดกันว่าเกือบจะได้เก็บเกี่ยวแล้วถ้าเป็นผลผลิตตามฤดูกาลนอกจากจะมีการเร่ง ให้มีการออกดอกเร็วขึ้นนะครับพ่อแม่นอกฤดูหรือก่อนฤดูสักประมาณ เดือนหนึ่งทำนองนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องข้อควรระวังในการสัญจรไปมาของทางภาคเหนือก็คือ ขอให้ติดตามข่าวสาร และก็ควรระวัง ส่วน คือภาคเหนือตอนบนนะครับผมแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง สำหรับทาง ก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียง ใหม่ ลำปางแพร่ โดยภาคเหนือตอนบนก็ ฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่และจังหวัดน่านนะครับผม โดยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงและจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพ่อแม่แม่พี่น้องโดยทางภาคเหนือ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับผม โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบ เอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม คาดการณ์ว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะขาดขาดหายหายนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขออภัยนะครับผม เนื่องจากว่า โน้ตบุ๊กตัวนี้แม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม ช่วงนี้ก็ ขาดการคำขวัญประจำจังหวัดไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเสถียรนะครับผม ช่วงนี้เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำจังหวัดพะเยากันเออจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผมเริ่มต้นด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศแบบรายวันทั้งสิบห้าจังหวัด ของทางภาคเหนือประจำวันศุกร์ที่สี่กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับทาง คือสีแดงนะครับผม เป็นแสงที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตกหนักมากก็ได้แก่อำเภอเชียงแสน เชียงเชียงของเวียงแก่นอำเภอเทิง อำเภอดอยหลวงเวียงเชียงรุ้ง อำเภอพญาเมงรายและอำเภอขุนตาลนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก นั้นได้แก่แม่สายแม่จันแม่ฟ้าหลวงเชียง อำเภอจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ก็ได้แก่แม่ลาวอำเภอพานป่าแดดและเวียงป่าเป้านะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบเก้าต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่เชียงดาวอำเภอพร้าวแม่แตง ดอยสะเก็ดแม่ออน อำเภอแม่ริม สันทรายเมืองเชียงใหม่ สันกำแพงนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อำเภอแม่เสมิง นาแม่แจ่มและอำเภออมก๋อยนะครับผม แล้วก็มีอำเภอที่คาดการณ์ น้อยของจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ได้แก่อำเภอแม่วาง อำเภอสันปะตองอำเภอดอยหล่อจอมทองฮอดและอำเภอดอยเต่านะครับผมอุณหภูมิสูงสุดของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณสามสิบสองต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสแม่พี่น้องก็ได้แก่อำเภอวังเหนือ เมืองปานแจ้ห่มและอำเภองาวส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตก ปานกลางก็ได้แก่ห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะ แล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตก ได้แก่อำเภอแม่พริกเถินสบปราบเสริมงามเกาะคาและแม่ทะครับผม อำเภอแม่ทะ ก็ยังวันนี้มีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับท่านผู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอเรียนว่าเป็นการไลฟ์สด การพยากรณ์อากาศจังหวัดน่านวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝน บางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากของจังหวัด ก็ได้แก่ อำเภอ เฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างสองแคว เชียงกลาง อำเภอปัวและอำเภอบ่อเกลือนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ของจังหวัดน่านได้แก่ท่าวังผาสันติสุข แม่จริมเวียงสานาน้อยนาหมื่นแล้วก็มีสามอำเภอที่คาดการณ์จะมีฝนตกปานกลาง ก็ได้แก่อำเภอภูเพียงอำเภอเมืองน่านและบ้านหลวงนะครับผม สำหรับจังหวัดน่านวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสองต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบสี่ของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับจังหวัดพะเยาก็ขอเรียนว่าเป็นก็ขอเรียนว่าเป็นการพยากรณ์อากาศนะครับผมไลฟ์สดการพยากรณ์อากาศของทางภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อยู่ทางภาคเหนืออยู่นะครับพ่อแม่ ตากแล้วนะครับผม จังหวัดตากก็อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่ โดย การรายงานนี้ก็ได้อาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิ กรมอุตุกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาช่วงนี้ก็เข้ามาในช่วง กลางของการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันนะครับผมตกปานกลางประจำวันนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่เขาค้อวังโป่ง เพชรบูรณ์ ส่วนอำเภออื่นๆนั้นก็คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยนะเป็นสีเขียวก็ได้แก่ชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรี ศรีเทพนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบเอ็ดต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกัน สำหรับกำแพงเพชรวันนี้วันศุกร์ที่สี่กรกฎาคม ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วทั้งจังหวัดวันนี้ของกำแพงเพชรทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยนะครับผมทุกอำเภอนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับจังหวัดกำแพงเพชร อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสองต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบหกองศาเซลเซียส และมีฝนตกหนักบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้อำเภอบ้านโคกฟากท่าน้ำปาดนะครับผมแล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางมีสองอำเภอก็ได้แก่อำเภอท่าปลาอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่ลับแลตรอนทองแสนขันและอำเภอพิชัยนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่สามสิบสองสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบหกองศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันผม สำหรับจังหวัดสุโขทัยวันนี้คือวันศุกร์ ที่สี่กรกฎาคมโดยภาพรวมก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยวันนี้อยู่ในพื้นที่ ฝนตกเล็กน้อยนะครับผมทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัยคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียส ต่อไปก็จะเป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอสรุป แบบคร่าวๆก็คือส่วนใหญ่ จะมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผม แล้วก็จังหวัดที่เป็น หนักมากของ ภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนส่วนจังหวัดอื่นๆข้างที่จะมีฝนตกหนักนะครับผม เป็นสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับผมเป็นข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงนี้ก็อยู่ในลักษณะค่อนข้าง แม่พี่น้อง สำหรับฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชื่อค่อนข้างแตกต่างจากทางภาคเหนือก็ขออภัยนะครับ อำนาจเจริญคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝน มากนะครับ ทั่วทั้งจังหวัด อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวัน โสธรวันที่ สี่ กรกฎาคม ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ทั่วทั้งจังหวัด ยโสธรคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนมากนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะครับผม อยู่ในบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนปานกลางอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ สิบ ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศของจังหวัดอุบลราชธานี กันครับผม สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภออุบลราชธานีวันนี้ คาดการณ์ว่าทุกอำเภอมีโอกาสเกิดฝนมากผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันของจังหวัดศรีสะเกษ สี่ กรกฎาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนมากครับผมบุรีรัมย์วันนี้คือวันที่สี่คือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของ และมีฝนตกหนักบางแห่งทั่วทั้งจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ทั้งสองจังหวัดมีโอกาสเกิดฝนปานกลางนะครับผมเป็นสีเขียว อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับผมบุรีรัมย์ก็คล้ายๆกันคือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับผมเป็นสีเขียวครับมีโอกาส นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดนครราชสีมา ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับผม สำหรับโคราชวันนี้ก็คาดการณ์ว่า ทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมาคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนปานกลางนะครับผม ทั่วทั้งจังหวัดครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ ในอำเภอแม่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและจังหวัดและจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่ จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู นครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม แล้วก็ทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออก ช่วงนี้สู่ช่วงของการวิเคราะห์โมเดลฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อาศัยข้อมูล ดี ดอท คอม นะครับผม สำหรับท่านที่เข้าชมอยู่ในช่วงนี้ก็ขอเรียนว่าเป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งสอง ทั้งสองแหล่งคือตอนบนตอนล่างและก็กรมอุตุนิยมวิทยา นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเข้าไปติดตามในรายละเอียด ตามเว็บไซต์ที่ได้กล่าวมานะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นการของประเทศไทยวันนี้มีฝนโมเดลฝนก็จะขอเริ่มในช่วงเวลา กันนะครับผมตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงเช้าจนถึงประมาณสิบ ตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆ ส่วนใหญ่จะเริ่มก่อตัวแล้วก็สะสม เริ่มสะสมอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสามนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็มีฝน ลงเม็ดหนักมากขึ้นนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนาฬิกา ของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะค่อนข้างกระจายเป็นหย่อมๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกากันครับผม ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ปกติจะเป็นช่วงที่มีฝนค่อนข้างมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับประเทศไทยเราเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่วันนี้กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกานั้น ภาคเหนือตอนบนจะมีกลุ่ม ปานกลางถึงหนักอยู่เป็นหย่อมๆนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็พบว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ คือ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นาฬิกานั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง ส่วนสปป.ลาวนั้นถือว่าค่อนข้างหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบสี่ สิบห้า นครหลวงเวียงจันทร์วังเวียงโพนสวรรค์ ชัยบุรีและลางเป็นต้นนะครับสำหรับสปป.ลาวเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเย็นของวันที่ สี่ กันครับผมคือในช่วงเวลา สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นาฬิกาก็พบว่า ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวไปแล้วนะครับผมแต่ก็มีหย่อม ที่เป็นหย่อม ฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับผมโดยส่วนใหญ่จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดน ทั้งสองฝั่งคือฝั่งพม่ากับฝั่งสปป.ลาวนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่แถวทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงดึกของวันที่สี่ ในช่วงค่ำคืนของวันที่สี่คือตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนภาคเหนือจะอยู่ทางภาคเหนือตอนบนแถวจังหวัดน่านจังหวัดพะเยา จังหวัดลำปางแถว จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนนะครับผมและอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แถวทางจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนแล้ว ในช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นาฬิกาแต่ก็จะมีหย่อม ค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็มีอีกสองหย่อมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือแถวจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีและจังหวัดหนองคาย และอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่แถวทางนครพนม กับตามครับผมค่อนข้างเป็นสีเหลืองค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือค่อนข้างปานกลางจนถึงหนักนะครับผมก็อยู่แถวทางจังหวัด จังหวัด จังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับผม อาจจะเข้าไปจนถึงจังหวัดกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ไม่มากนะครับผมสำหรับกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง ปานกลางจนถึงหนักในช่วงเวลา ยี่สิบสาม สี่นาฬิกาของวันที่สี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเช้าวันใหม่ของวันที่ห้ากันเลยครับผมก็ อยู่ในลักษณะค่อนข้างเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม สำหรับเช้าวันที่ห้าเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ห้ากันครับผม สี่นาฬิกาจนถึงเจ็ดโมงเช้า ของวันช่วงตั้งแต่สี่นาฬิกาจนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันที่ห้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงนี้ก็พบว่า ภาคเหนือก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางอยู่ในบริเวณเดิมคือแถวจังหวัดเชียง จังหวัดน่านนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในลักษณะหนาแน่นจนถึงปานกลางและอาจจะมี ครับผมหย่อมหนักอยู่ โดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดหนองคายแล้วครับเพราะช่วงนี้เข้ามาถึงจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์ บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่ ห้านาฬิกาจนถึงเจ็ดโมงเช้านะครับผมแล้วนะครับผมในช่วงเวลาจนถึงสิบโมงเช้าของวันที่ห้าที่ห้านะครับพ่อแม่พี่น้องก็ยังเกาะกลุ่มอยู่แถวทายจังหวัดบึงกาฬสกลนคร นครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ ธรจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีแต่ถือว่าค่อนข้างเบาบางนะครับผมในช่วงเวลาแต่แปดนาฬิกาจนถึงสิบโมงเช้าของวันที่ห้านะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง เที่ยงวัน คือตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงประมาณ สิบสามนาฬิกาสำหรับวันนี้กลุ่มเมฆฝนของของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับผมในช่วงเวลา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนาฬิกาโดยเฉพาะทางภาคเหนือค่อนข้างกระจายตัวจังหวัดกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลก จังหวัดสุโขทัย อาจจะเลยไปจนถึงจังหวัดแพร่นะครับผมพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิจิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมอยู่ในบริเวณนี้ครับผมตัวกลางของภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วน ส่วนทางอมก๋อย แม่สอดพบพระอุ้มผางของจังหวัดตากนั้นก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาหล่อเลี้ยงอยู่เรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องบางช่วงอาจจะหนักบางช่วงอาจน้อยสำหรับบริเวณนี้เนื่องจากว่าทางพม่านั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นพัดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วง ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คาดการณ์ดูตามโมเดลฝนก็มีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวไปทั่วทุกจังหวัด ตั้งแต่เบาบางปานกลาง เบาบางหนาแน่นปานกลางและหนักนะครับผมหนักก็จะเป็นหย่อม ส่วนปันกลุ่มเมฆฝนของ ภาคเหนือนั้น หย่อมๆนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม แต่ที่ค่อนข้างปานกลางจริงๆนั้นอยู่แถวทาง เพชรบูรณ์จังหวัดพิจิตรนะครับผมแล้วก็อยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวแถวสปป.ลาวของจังหวัดเชียงรายนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ชายแดนของจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม ค่อนข้างหนาแน่นนะครับในเวลา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านาฬิกาส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกลุ่มเมฆฝนที่เป็นผืนใหญ่ ที่ค่อนข้างที่จะหนา ปานกลางจนถึงหนักนะครับผม สำหรับ การไลฟ์สดในวันนี้ ก็จะขอจบไว้ แม่พี่น้อง ก็จะพอสรุปได้ว่า พอสรุปได้ว่าทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็มีกลุ่ม หนาแน่นนะครับผมกระจายตัวอยู่โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะที่ว่าภาคเหนือก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ในประมาณ ที่นะครับผมอาจจะมีพื้นที่ที่เป็นฝนตกหนักบางแห่ง นะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับผม